สวัสดีค่ะ พบกับ 1112 Auto นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเต็นท์นะคะ นี่เลยวันนี้นะคะ เรามีกระบะนะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกนะคะ ทั้งทนทานแข็งแรงนะคะ บึกบึนมากๆเลยค่ะนี้เราเป็นสีดำด้วยนะคะ เป็น NISSAN NAVARA นะคะ NP 300 ปี 2018 นะคะ ตัวเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดสีเทาตรงกลางนะคะโลโก้นิสสันใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะคันนี้มันค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตัวนี้ไฟค่ะ ขาวๆใสๆเลยนะคะ เดิมๆนะคะ ผิวพรรณตัวรถนะคะ ก็เป็นสีดำแบบเงาๆนะคะ สวยงามค่ะคันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างนี้กันบ้างนะคะ นี่ข้างนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อกันก่อนนะคะ ล้อเป็นยางขอบ 18 นะคะ ล้อหน้านะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นแม็ก two-tone แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับบรรทุกเลยคันนี้ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างกระจกนะคะยังเป็นแบบพับมืออยู่นะ แต่ว่ามันสามารถปรับอัตโนมัติได้แค่ขึ้นลงนะคะ แต่ยังเป็นพับมืออยู่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ กระจกโครเมียมนะคะ เรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะคะ บันไดขึ้นลงสองฝั่งเลยนะคะ ทนทานแข็งแรงนะคะ เป็นสีดำเนาะ สวยงามมาก มือจับโครเมียม นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูยางล้อหลังกันดีกว่า ล้อหลัง ก็เป็นยางขอบ 18 เหมือนกันนะคะ เหมือนด้านหน้าเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงแชสซีด้านในนะคะนิสสันนาวาร่านะคะ ขึ้นชื่อเรื่องแชสซีอยู่แล้วนะคะ ทนทานแน่นอนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ นี่เลยไฟท้ายเราก็มีตรงนี้นะคะเขาก็แต่งมาให้สวยงามนะคะ นิสสันนาวาร่านะคะ ตัว E สัญลักษณ์ตัว E โลโก้อยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงนี้ อันนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันนะคะ อ่ะ โอเค กดล็อก เปิดค่ะ ด้านในค่ะ กว้างๆเลยแม็กไลเนอร์ก็ยังเดิมๆดีๆนะคะ ก็มีการใช้งานนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ นี่เลยที่เกี่ยวของสองด้านยังอยู่นะคะ โห ตัวนี้ไว้สำหรับบรรทุกเลยนะคะ คันนี้มีไฟด้านในให้ด้วย นะคะ หลังคายังเดิมๆใหม่ๆอยู่เลย สภาพดีมากค่ะ ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆด้วย ค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งด้านในกันแล้วนะคะ เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เราดูจากฝั่งนี้ใกล้ๆเลยเนาะ เป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมนะคะ แต่เจ้าของเดิมตรงนี้เขาแต่งเป็นแบบคลุมหุ้มด้วยเบาะหนังมาแล้วนะคะ เป็นลายรูๆแบบนี้นะคะ มันทำให้นั่งนิ่มกว่าเดิมสบายกว่าเดิมมากๆเลยเนาะ ค่ะ หนังกำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูตรง คอนโซลหน้ากันหน่อยนะคะ คอนโซลหน้าค่ะก็จะแต่งเป็นสีเทานะคะ ตัดสีครีมด้านในนะคะ คอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอ LCD นะคะ เล่นได้แค่ CD เนาะตัวนี้นะคะ FM AM ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าตรงไหนมันมีที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้าง เห็นเขาบอกรุ่นนี้มีหลายรูเลยนะคะ นี่รูที่1นะคะ 2 แล้ว USB AUX นะคะ 3 จะอยู่ตรงนู้น นี่ตรงนี้เราสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้นะคะ ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนี่เกียร์นะคะ เป็นเกียร์กระปุก 6 speed เลยนะคะโอเคเรามาดูตรงนี้มีอีกด้านในช่องที่ 4 ค่ะ ไม่ต้องแย่งกันชาร์จโทรศัพท์เลยนะคะ โอเคเราปิดให้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันนิดนึง นี่ค่ะ กล้องหลังค่ะ มันเป็นเหมือน built-in ในตัวนะคันนี้ เท่มากๆเลยนะคะ ค่ะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ เป็นหนังสีเทานะคะ สวยมากนะคะ แต่งสี silver นะคะพวงมาลัยก็จะแบบกลางๆนะคะ ไม่แข็งนะคะ สบายๆจับขับขี่สบายมากคันนี้นะคะและที่สำคัญนะคะไมล์นี้นะคะ ปี 2018 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 10,000 นะคะ 700 กว่าๆนะคะ ไมล์คือน้อยมากแล้วก็ไมล์แท้เดิมๆเลยค่ะคันนี้คือเดิมทั้งคันแล้วก็สวยทั้งคันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงเพดานด้านบนกันนะคะ ก็ยังเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีคราบสกปรกอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็มีที่บังแดดให้สองฝั่งนะคะ นี่เรามาดูไฟดวงจันทร์กันนะคะ สวยงามค่ะ เราจะเปิดฝั่งละข้างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเปิดพร้อมกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไฟสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด cab ให้ดูนะ cab แล้วก็เอื้อมมือเปิดง่าย ๆเลยนะคะ เปิดสบายมากๆเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะเขามี แอร์หลังให้แล้วนะคะ ไว้สำหรับผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะคะ เย็นสบายมากๆเลยแอร์นะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ถ้าเป็นตัวพิงด้านหลังก็จะเป็นกำมะหยี่เนาะ ภายในจะเป็นสีครีมหมดเลยนะคะ สวยงามค่ะ เพดานก็ยัง headroom ยังเหลือๆอยู่นะคะ ข้างหลังก็จะมีไฟให้ นะคะ ไฟดวงเล็กๆนะคะ ไฟดวงจันทร์นะคะ สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องกันนะคะ โอเค ค่ะ ห้องเครื่องก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ เปิดง่ายๆเลย เดี๋ยวเรา มาดูใกล้ๆกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,500 ซีซีนะคะ 163 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับชุดเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ก็ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ได้ทั้งความแรงความเร็วนะคะ ความประหยัดนะคะ แล้วก็ในการบรรทุกที่ทนทานแข็งแรงนะคะ คันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ Nissan NAVARA 2.5E NP 300 เกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 428,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 428,000 บาทค่ะ ก็คือถูกกว่าป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะสำหรับปีใหม่ๆตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ โดยศูนย์บริการนะคะ ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะคะ เราก็ยังมีฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นาน 1 ปีด้วยนะคะ แล้วของเราก็จัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ถูกๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% นะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หรือว่าอยากดูรีวิวคลิปคันอื่นนะคะ เข้าไปกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube 72 Auto ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ